สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ บรรยากาศสวนอันร่มเย็นนะครับ ของสวนหมูเล็กสเตชั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้อง ชาว YouTube นะครับ มา รับชม ต้นผักแขยงนะครับ ผักแขยงนานะครับ ที่ ผม ได้ทำการปลูกไว้นะครับ วันนี้พามาชมก่อนนะครับ วิธีเพาะ วิธีขยายพันธุ์ยังไม่บอกนะครับ ยังไม่มีเวลานะครับ ผมจะไป ทำที่ปลูกดอกไม้ต่อก่อนนะครับ วันนี้พามานำเสนอเพื่อ จะได้ให้พี่น้อง ไม่ลืมผมนะครับ ติดตามคลิปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปสาระและไม่สาระนะครับ ช่วยดูด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่ผม ปลูกไว้ริมริมริมนานะครับ ริมคันนานะครับ เยอะแยะนะครับ ขยายพันธุ์ไม่ยากนะครับ เป็นผักแขยงป่านะครับ เฮ้ยผักแขยงนา ไว้ใส่กับต้มปลานะครับ อร่อยมากนะครับ หายากนะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ สมัยนี้ก็ คนชอบใช้ยาฆ่าหญ้านะครับทำให้ ผักแขยง ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ ผมได้ เก็บพันธุ์มาจากนาตัวเองนะครับ เอามาปลูกไว้นะครับ เพื่อง่ายในการเก็บ เก็บกินนะครับ ผักแขยงเป็น พืชที่ปลูกง่ายนะครับ มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูไปไปกันเลยครับ แทนแทนแทนมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับต้นผักแขยงที่ปลูกไว้นะครับ ที่ที่ผมเอามา จากท้องทุ่งนาของผมเองนะครับ นี่นะครับใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเปิดกล้องได้จะมีกลิ่นนะครับ กลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ ผักแขยงนะครับ ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับผม นี่ก็พี่น้องมาเด็ดไปเรื่อยๆนะครับ หนอนกินบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ปลูกทิ้งๆขว้างๆนะครับ ปลูกง่ายมากนะครับผักแขยง เดี๋ยว ผมจะทำคลิป วิธีการปลูกง่ายๆของ สวนหมูเล็กนะครับ การปลูกผักแขยงนะครับ แต่วันนี้พา พี่น้องมามาดูก่อนนะครับ มาชมก่อนนะครับ วิธีปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิป สอนให้นะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ เป็นผักพื้นบ้านนะครับควรอนุรักษ์ไว้นะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ครับเนี่ย ปลูกไว้ริมคันนานะครับ นี่ก็ต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวของผมนะครับ แดดก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะฝนนะครับ ส่วนนี้ก็มีน้ำจากสระนะครับสูบใส่นะครับ นี่ดอกบัวผมปลูกแซมไป <laughs> ปลูกไปทั่วเลยนะครับ ส่วนผักกระแยงนี่นะครับ ก็ได้นำมาจากนาก็ปลูกไว้นะครับปลูก ปลูกง่ายมากนะครับปลูกไว้ แซม คันคันนานะครับแซมตามคันนา ปลูกง่ายๆนะครับ ใกล้สูญพันธุ์นะครับ ต้องเอาขึ้นจากนานะครับ พี่น้องข้างเคียงเขาก็ใช้ยาพ่น พ่น ตายเกือบหมดแล้วครับเกือบจะสูญพันธุ์นะครับ จะไม่มี ผักพื้นบ้านไว้ใส่ต้มปลานะครับเข้ากับต้มปลานะครับ นี่นะฮะ เข้ากับต้มปลานะครับ อร่อยนะครับถ้าใส่รวมกับต้มปลานะครับ หรือว่าจะลวกจิ้มก็ได้นะครับสรรพสรรพคุณหลายอย่างนะครับ สรรพคุณมีมากมายนะครับ นี่นะครับปลูกหลายอย่างนะครับนี่ก็ แหนแดงนะครับ นี่ก็แหนแดงนะครับแหนแดงที่ผมเอามาลงไว้เหมือนกันครับ นี่ครับไม่ค่อยได้โดนแดดนะครับไว้ในนาเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ ปลูกรวมกันกับผักกระแยงนะครับ หรือผักอีออมบางพื้นที่เขาเรียกผักอีออม แต่แถวบ้านผมน่าจะเรียกผักกระแยงนี่แหละครับ ภาษาเขมรเขาเรียกออมนะครับ เขมรเขาเรียกออม ภาษาถิ่นบ้านผมนะครับ เรียกผักออม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคลิป คลิปต่อไปนะครับอาจจะทำ วิธีขยายพันธุ์ผักกระแยง หรือผักออม หรือผักอีออมแล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้พาพี่ๆน้องๆมาดูก่อนนะครับ มาดูมาชม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปนะครับคนทำสวนด้วย ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับหัดทำนะครับ เราหัดทำนะครับ ทำตามสไตล์ของเรานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะดีหรือไม่ดีนะครับฝากติติชมได้นะครับ ทางช่องสวนหมูเล็กสเตชั่นนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ไปก็อาจจะมีหนอนมีพวกแมลงกัดกินบ้างนะครับ ธรรมดาของ สวนอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ย เคมี ยาเคมีในการกำจัดศัตรูพืชใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปลูกไว้กินเองแบ่งญาติพี่น้องนะครับ มาเก็บกินได้นะฮะ นี่นะครับ นะครับ ข้างในก็มีผักน้ำ หลายอย่างเลยนะครับ ที่ผมเอามา ปล่อยปล่อยไว้มันก็เป็นเองนะครับ นี่นะฮะ ก็มีรอยเด็ดบ้างนะครับ พี่น้องเขามาเด็ดไปใส่ต้มปลานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพาพี่น้อง แฟนๆชาว YouTube ท่านนะครับ ยังไม่มีนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย <laughs> แฟนๆเรียกแฟนๆไม่ได้นะครับ ยังไม่มี เอฟ ซี นะครับ ยังไงก็ช่วยบอกต่อๆกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ พาพี่น้องมาชมผักอีออม ผักแขยง หรือผักออมนะครับ แล้วแต่ภาษาพื้นถิ่นเนาะ ของผมก็เรียกผักอังออมนะครับ ปากกามาออมนะครับ นี่นะฮะปลูกไว้นะครับ ปลูกยาวไปนู่นนะครับ โอ้แดดร้อนมากนะครับ พี่น้องครับ ดูครับ ขนาดเย็นแล้วนะครับ บ่ายสามกว่าแล้ว แดดยังแยงตาอยู่เลยนะครับ ไปเราไปนั่งคุยกันตรงร่มนะฮะ ร้อนจริงๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพาพี่น้อง เอ่อมาชมผักอีออม ผักแขยง หรือผักออมนะครับ ภาษาเขมรเรียกออม ครับ วันนี้ไม่มีอะไร มากมายที่จะนำเสนอนะครับ ชวนพี่ๆน้องๆมาชมผักออมนะครับ ที่สวนนะครับ ผักพื้นบ้าน ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ เพราะชาวนานะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้แต่สารเคมีนะครับ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็พ่นนะครับพ่นยา เห็นหญ้าเยอะพ่นนะฮะ ผักออมที่อยู่ในนาก็ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ ผม เลย ได้ทำการเก็บขึ้นมาครับ แล้วมาปลูกแซมกับข้าวนะครับ ใน ในนาข้าวอินทรีย์ของผมเนี่ยนะครับ ใกล้โรงปุ๋ยนะฮะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ได้พี่น้อง มาเก็บไปกิน เก็บไปต้มปลานะครับ เท่านี้เราก็ดีใจแล้วนะครับ ได้ ปลูกผักที่ปลอดสารให้ พี่ๆน้องๆได้กินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีกันก่อนนะครับเพราะผมต้อง ไปหาทำกิจกรรมในสวนต่อนะครับว่าจะทำที่ปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะอัปเดตให้ดูนะครับปลูกดอกไม้นะครับประดับริม ริมกระท่อมหลังน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าไม่มีประโยชน์มีประโยชน์อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมนะครับ ช่อง Next Station นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับตรงนี้นะครับและฝากเพจเพจอีกเพจหนึ่งนะครับเพจผ้าไหมหางกระรอกนะครับ ขายผ้าไหมด้วยนะครับผมทอผ้าไหมทอเองขายเองกับ สีภรรเยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เพจเดียวกับช่องก็เหมือนกันนะครับส่วนหมูเล็กสเตชันเดี๋ยวผมจะทิ้งแปะไว้ข้างๆนี้นะครับแปะ แปะหน้าเพจไว้นะครับเข้าไปค้นหากันได้นะครับ สนใจผ้าไหมดีๆก็แวะเพจเหมือนกันนะครับเพจผ้าไหมหางกระรอกบ้านสนวนในหมู่ที่สามนะครับ by หมูเล็กสเตชันนะครับ ค้นหาง่ายๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ